วันนี้นะคะเราจะพามาเที่ยวที่วัดวีระโชติกันค่ะทุกคนที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ จากภายนอกวัดนะคะที่เราสังเกตเห็นจะมีสีขาวสวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งบริเวณภายในวัดก็มีความกว้างขวางมากนะคะ และที่จอดรถนะคะที่เรามานะคะ กว้างขวางไม่แออัดนะคะ มีให้จอดแน่นอนค่ะ และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในวัดนะคะ เราก็จะเข้ามาในโบสถ์นะคะ ก็คือสวยงามตระการตามากนะคะ ก็คือระยิบระยับน่าเที่ยวชมและสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่งนะคะ แค่เดินเข้ามาก็รู้สึกเลยว่าสงบเย็นสบายนะคะ การประดิษฐานทุกอย่างนะคะ ตกแต่งภายในโบสถ์นะคะ คือสวยงามไม่มีที่ติเลยค่ะ และทางวัดนะคะจะมีงานประจำปีนะคะ จะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไปจนถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะคะ ใครสนใจที่จะเที่ยวงานประจำปีงานวัดนะคะ ก็แนะนำหรือเชิญมาได้นะคะ ที่วัดวีระโชตินะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ทั้งเรื่องความยิ่งใหญ่ความตระการตาทุกอย่างนะคะ มาได้ที่วัดวีระโชตินะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราโดยวันที่ไปนะคะ ก็เป็นวันธรรมดานะคะ ไม่ใช่วันหยุดอะไรนะคะ คนก็เลยจะไม่ค่อยเยอะ แต่ถ้าเป็นงานวัดรับรองว่าคนเยอะแน่นอนจ้า